อ่ะเดี๋ยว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 อะไรกันเนี่ย โอ้โห มาแปะโซ่ยังก็มาปิดปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะทางด้านนี้บอกมานะคะเออโทษนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอยู่ใกล้ๆได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้นะคะคือจริงๆจะจะขอบอกว่าอนุญาตอยู่กับแบบโซ่แต่ต้องมาขอแบบแฟนคลับก่อนนะคะเดี๋ยวแฟนคลับลุมตบนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวถามนิดนึงตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีซิงเกิลแรกครับเพลงเพลงแรกเมื่อกี้เธอน่า love น่ารักครับ
ค่ะ เพลง เธอน่า love น่ารักค่ะแล้วก็แล้วก็บอกว่าตอนนี้
น่ารักครับน่ารัก
น่าน่าน่า love น่าไลค์น่า love น่าไลค์ใช่ไหมคะ
เหมาะกับพี่เลยครับ
โอ๊ย อย่าเรียกพี่ได้ปะคือเหมาะอะเข้าใจแต่อย่าเรียกพี่ได้ปะบางคนเรียกป้าทำไมเราก็อายุไล่เลี่ยกันนะคะไม่ทราบว่าโซ่อายุเท่าไหร่คะ
สิบเก้าครับ
ทำไมฉันแก่กว่าแค่สิบปี
โหจริงเหรอพี่ผมไม่เชื่อเลยนะ
จริง
ผมนึกว่าพี่ประมาณยี่สิบเจ็ด
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสามหกเก้าหกสาม นะโอเคโซ่วันนี้มาที่งานนิตยสารเลเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจครับว่าเคยเคยไปถ่ายแบบที่เลมาครับ
เคยถ่ายแบบที่เลใครมีนิตยสารของโซ่ที่ถ่ายแบบเลยยกมือขึ้น มีป่ะไม่ได้เอามามีใช่ไหมมีใช่ไหมคะเออนะ อะไรนะ กลับไปเอาทันไหมไม่ทันเนี่ยพี่เกรงว่างานจะเริ่มกลับของกันแล้วนะคะตอนนี้ถามคำถามค่ะเดี๋ยวให้บอกว่าโซ่ช่วยแจกของรางวัลสักชิ้นหนึ่งนะถามคำถามถามว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของของ Pretty Secret เอาเอาเอาผลิตภัณฑ์ Pretty Secret มาเลยนะถามคำถามเดี๋ยวจะให้โซ่ถามนะคะถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามเองก็ได้ถามว่าวันนี้นิตยสารเลเขามีกิจกรรม Road Show ครั้งที่เท่าไหร่ตอบได้เอาของไปเลยเออ ครั้งที่เท่าไหร่คะมี choice ให้ ครั้งที่ ครั้งที่สองผิดค่ะสมน้ำหน้าฮะ สามผิดค่ะ สี่ผิดค่ะ แกจะไล่ทำไม มี choice ให้เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปด เอาคนที่ตอบเจ็ดขึ้นมาคนหนึ่งคนตอบแปดขึ้นมาคนหนึ่งเออหักมาสิมาสิแกมาสิเออเจ็ดกับแปด ใครเจ็ดใครแปดคะ อันนี้เจ็ดอันนี้แปดเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนขนาดข้างมาเลยค่ะนะคะ Pretty Secret เดี๋ยวของเตรียมพร้อมนะคะเดี๋ยวของ Pretty Secret เตรียมพร้อมนะคะและตอนใกล้ยืนใกล้ไฟปะเนี่ย อุ้ยนะ Pretty Secret นะเดี๋ยวของมาจากตอนนี้และเล่ Beauty Secret Roadshow จัดมาแล้วกี่ครั้ง เงียบได้อีกกี่ครั้งคะ แปดครั้งค่ะใครตอบแปดคะโอเคค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะขอของจากทาง Pretty Secret นะคะมอบให้นิดนึงค่ะ นะคะวันนี้พิตตี้ซีแคทก็มีซื้อสองแถมอีกหนึ่งนะคะพร้อมกับของรางวัลเยอะแยะเลยค่ะขอสองชุดเลยได้ไหมคะขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอมอบให้แค่ถ่ายรูปเฉยๆเนาะอ่ะให้ชุดหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวมอบให้เดี๋ยวถ่ายรูปใกล้ๆกันนะคะ ถ่ายรูปใกล้ๆกันค่ะ โอเคถ่ายรูปใกล้ๆกันค่ะอันนี้ใกล้ได้แล้วนะคะเอ่อโอ๊ย ทำไมเวลาเราไปยืนใกล้ๆเขาทำไมถึงไม่โอบเราบ้าง กลัวกลัวกระดูกเราจะพุนใช่ไหมเต็มเบอร์ไปโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นะคะโอเคเชิญลงได้แล้วค่ะนะ ยังจะติดอีก นี่เอาของไม่พอเธอยังจะมาติดสติ๊กเกอร์อีกเหรอเนี่ยโอ้โหอ่ะให้โซ่ฝากอะไรสักเล็กน้อยสำหรับนิตยสารเลค่ะ
ก็ นิตยสารเลยนะครับเขาเพราะว่าเป็นแฟชั่นครับ
เล โอ้แน่นอน
ก็อยากให้ทุกคนช่วยติดตามครับ ถ้าอยากทันสมัยก็ต้องติดตามหนังสือเลย
ค่ะอาถามนิดนึงว่าชอบชอบผู้หญิงแต่งหน้าโทนประมาณไหนคะ เดี๋ยววันนี้จะได้ไปแต่ง <laughs> ชอบแต่งหน้าแนวประมาณไหนคะ
คนแบบพี่ครับ
โอ๊ย บอกแล้วนะคะเบอร์พี่มีพร้อมมีรถมีบ้านพร้อมแล้วนะคะตอนนี้โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับโซ่ เอ เอฟ เก้า ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะเดี๋ยวนี้มีแฟนคลับมอบให้ด้วยเหรอคะ โซ่คะน้องโซ่คะเดี๋ยวมีแฟนคลับคอยมอบของให้นะคะเดี๋ยวเชิญเลยอันนี้คิวแทรกนิดหนึ่งเดี๋ยวเชิญเลยค่ะขึ้นมามอบได้ไม่ว่ากันนะคะเชิญเลยตอนนี้ค่ะใครที่มาแล้วอย่าลืมนะคะลงทะเบียนตรงด้านหน้างานได้เลยค่ะลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยคุณจะได้รับนะคะกับพาสปอร์ตหนึ่งใบนำมาประจำบูธนะคะทั้งหมดของเราหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดบูธด้วยกันค่ะและหลังจากนั้นอย่างที่บอกนะคะว่าพอสแตมป์เสร็จเรียบร้อยคุณจะได้รับนิตยสารเลอีกหนึ่งเล่มค่ะที่ยอดขายดีสุดๆเลยในประเทศญี่ปุ่นนะคะและตอนนี้อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งค่ะน้องโซ่คะ อ๋ออุ้ยได้เยอะเนาะที่บ้านเนี่ยคงต้องหาโกดังเก็บของนะคะสำหรับแฟนคลับโอเคค่ะก็จะประมือให้กับน้องโซ่ด้วยค่ะ